สวัสดีครับ คราวนี้เราจะมาสอนวิธีการล่าเครื่องรางโนมชอมสกี้กันนะครับ เครื่องรางโนมชอมสกี้นั้นเป็นมาสคอตอย่างไม่เป็นทางการของ Valve ผู้พัฒนาแฟรนไชส์ Left โฟร์ Dead และ Half-Life โนมชอมสกี้นั้นจะสุ่มเกิดในด่านเมื่อเข้าสู่ช่วง Endgame Collab โดยจะมีเสียงหัวเราะคิกคักคิกคักที่น่าขนลุกทั่วทั้งแผนที่ ผู้เล่นจะมีเวลาค้นหาในช่วง Endgame Collab ประมาณ สองถึงสี่ นาทีที่จะต้องค้นหาตุ๊กตาจีโนมให้เจอ และทำลายมันทิ้ง หลังจากนั้นมันจะสุ่มเกิดในสถานที่อื่นทันที พร้อมเสียงหัวเราะ หรือถ้าหากไม่มีใครเจอภายในช่วงเวลา เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที มันก็จะไปสุ่มเกิดที่อื่นทันที ถ้าเลือกเล่นเป็นฆาตกร ก็แค่ค้นหาให้เจอและทำลายมันทิ้ง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย หลังจากทำลายจะเกิดเอฟเฟกต์ประกายไฟสีน้ำเงินบนหน้าจอรอบตัวเรา หลังจากจบเกม เครื่องรางโนมชอมสกี้ก็จะถูกปลดล็อกให้สามารถใช้งานได้ทั้งฆาตกรและผู้รอดชีวิต แต่ถ้าเลือกเล่นเป็นผู้รอดชีวิต นอกจากจะต้องค้นหาให้เจอและทำลายมันทิ้งแล้ว ผู้เล่นจะต้องหลบหนีออกจากด่านโดยที่ยังมีชีวิต โดยผู้รอดชีวิตจะมีเอฟเฟกต์แสงสีฟ้าพวยพุ่งออกจากร่างกายของพวกเขา หลังจากที่ทำลายตุ๊กตาโนม ไม่ว่าจะเล่นเป็นบทบาทผู้รอดชีวิตหรือฆาตกร เมื่อทำเสร็จจะปลดล็อกเครื่องรางสำหรับตัวละครทั้งหมดของผู้รอดชีวิตและฆาตกรทันที โดยกิจกรรมนี้จะจำกัดระยะเวลาตั้งแต่วันที่ สิบสอง พฤษภาคม ไปจนถึง สอง มิถุนายนนี้เท่านั้น อย่าลืมไปทำกันนะครับ พลาดแล้วพลาดเลยนะสำหรับเครื่องรางโนมชอมสกี้อันนี้